สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาปลานอนเว็นคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ปลาน้ำอ้อเจาะแอะแจ๊ะจังซี่แหละครับพี่น้อง น้ำน้อยๆแล้วก็เบิ่งกันครับว่าสิมีปลาบ่ หมายนี่เคยมาหาแล้วครับแต่มันสิ เบิดไปแน่เด้อครับพี่น้อง สิเป็นจังไดครับมื้อนี้สิได้จักโตสิหมานคือรอบแรกบ่ครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ ครับ เห็นแล้วครับพี่น้องเห็นแล้ว ครับพี่น้อง กวนหน่อย ครับพี่น้อง ตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง มีตัวนึงครับมีตัวนึง นี่ครับผม มาอีกแล้ว เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มึงพี่น้องเบิ่งหม่องมันอยู่ ครับตัวนี้สัดๆเลยพี่น้องเห็นบ่ครับ สิเบิ่งชัดๆนี่ครับหม่องปลามันอยู่ นะครับพี่น้องเห็นบ่ครับนะอยู่มือผม นะครับ นี่ครับ สินอนอยู่สิล่ะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นอนอยู่แบบนี้เลย เบิ่งชัดๆครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ลักษณะการอยู่ของมัน เรียบร้อยครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง ครับผม ปลานอนเว็นพี่น้อง นี่ครับ ครับผม เทื่อกับเห็นบ่ค่อยชัดนะครับพี่น้อง แดดมันส่อง สองตัวครับ นี่ครับผม สองตัว นะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง เอาถุงมือออกถุงหนึ่งกัน ครับผม ครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง สิให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับ เห็นบ่ครับ นะครับ ครับ อีกตัวหนึ่งที่นี่ครับพี่น้อง ครับ ตัวหนึ่งครับ ครับผม อยู่นี่ตัวหนึ่งครับ ครับ น้องจะอยู่สิ ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับตัวนี้ นะครับ ไปแล้วพี่น้อง เอาละครับ ครับผม แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวอยู่แจนี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ <laughs> กำหัวบ่เห็นหางครับ นี่ครับ ความป่านะ <laughs> แม่นอีหลีครับพี่น้อง โอ้พี่น้องตัวนี้คือนอนสบายใจเสิบแต่ ทันหมดละ <laughs> ครับ ครับมองน้ำคุ้นๆเนี่ยสิ น้ำคุ้นๆแสดงว่ามีครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้พี่น้องตัวนี้เห็นบ่พี่น้อง โอ้โหนี่อยู่นี่น้ำเลยครับพี่น้อง เอาตัวนี้ก่อน นี่ครับผม เดี๋ยวจะเอาหมองนี้ครับ หมองนี้อยู่สองตัวครับพี่น้อง มีสองตัว โอ้โห สองตัวอีก นี่ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งไปแล้ว สองตัว เห็นแล้วครับพี่น้อง ไปซ้ำ ตัวนี้ก็ได้ครับพี่น้อง <laughs> นี่หลายตัวครับพี่น้องอยู่ใกล้กัน โอ้พี่น้องตัวนี้หลังไล่ๆน้ำชี้ลึกแน่นะครับพี่น้อง ทันบ่ล่ะ บ่ทันครับพี่น้อง บ่ทันบ่ทัน ตัวนึงอยู่นี่ครับ ทันครับ อยู่นี่ ทันครับ เจอหมองน้ำลึกพี่น้อง ทันบ่เนาะ เรียบร้อยครับ ครับพี่น้องเห็นอีกแล้วครับ ตัวนี้บ่ทันครับพี่น้อง โดดออกก่อน นี่ทันครับ อยู่มองนี้อยู่มองนี้อยู่มองนี้ ครับมาอีกแล้ว มองเลยพี่น้อง ยุบยับยุบยับ ไปเบิดละ หนีไปก่อนครับ พี่น้องตัวนี้อยู่มองนี่ ครับอยู่นี่สิเห็นบ่ครับพี่น้อง ครับ นอนคดคมล่อมอยู่นี่ คดอมล่อม ปุ๊บ ครับ เรียบร้อย ปลานอนเว้นครับ <laughs> ได้หลายอยู่ได้ครับ นี่ครับพี่น้องอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับผม มาอีกแล้ว งานป่าอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับผม <laughs> ขี้กระตืออ้วนครับพี่น้อง บิ๊กซี่โอ้ ลงมาลุยแล้วครับนี่ <laughs> ปลาตื่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุยกัน มื้อนี้บ่พอกบเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่พอกบเลย ครับปลา <laughs> มันกับปลาได้ครับพี่น้อง มันโตบ่ใหญ่ ตัวนี้สิได้แล้วบ่พี่น้อง น้ำลึกครับ หาบ่เห็นแล้ว ตัวนี้ครับพี่น้อง มาแล้วครับ นิ่งแล้วครับพี่น้อง ทันครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบาดที่นี่ครับ โอ้โห ผลงาน เต็ม <laughs> เครื่องของครับพี่น้อง เครื่องของ นี่ครับผม เห็นบ่ค่อยชัดเด้อครับพี่น้อง โอ้ย หลายคือเก่าครับพี่น้อง อยู่ในของ เนี่ย เอ๊ะเด้ <laughs> สมุนมานำเบิดครับ โอ้ย ครับพี่น้อง มื้อนี้ผลงานเฮาก็หนักตึงๆ ครับพี่น้อง เครื่องของ เครื่องของเป็นปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย แล้วก็หางุ้มเอานำกอข้าวที่มันนอนอยู่ครับพี่น้อง นอนอยู่ มันก็สินอนแบบหมุนอยู่นำน้ำน้อยๆ ครับพี่น้อง เฮาก็ใช้วิธีการมือจับเอาเลยครับ จับด้วยมือเปล่าเลยครับพี่น้อง เป็นการหาอยู่หากินแบบอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง หาปลานอนเว็นครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กบครับพี่น้อง ปกติกบก็สินอนคือกัน มันเข้าไงเบิดแล้ว <laughs> อ่ะ พี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ก็เป็นปลาค่อน้อยนะครับพี่น้อง มันบ่ใหญ่ก็นี่ครับ เอาไปทอดไปหยังก็ได้ครับพี่น้อง ก็ของผมก็สิกินแหน่ ผมก็ปล่อยแหน่ครับพี่น้อง คันตัวใดมันอันนี้ คือว่าเฮาเหลือกินแล้วเฮาก็ปล่อยนำครับพี่น้อง ไปปล่อยไปสระคือเก่า <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ย แต่ขี้ตม ลุกไหมล่ะ ลุกไหม นี่ครับพี่น้อง เอาใส่ถังให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับ